นั่นแน่มีคนตายนะคะบอกเลยว่าคุณไม่รอดแน่ผมได้ทำการราดน้ำมันไว้ที่โรงงานแล้วเราจะมารอดูความฉิบหายของโรงงานนี้เล่นซ่อนแอบกันพี่มุกเคยดูหนังผีตอนเด็กๆอ่ะทุกคนแล้วมันมีแบบการเล่นซ่อนแอบใช่ป่ะตอนเด็กๆอ่ะเขาก็จะพูดแบบเอาหรือยังกลัวมากเลยอ่ะแบบเป็นหนังผีญี่ปุ่นน่ะแล้วเขาเล่นซ่อนแอบกันนะทุกคนทุกคนลองไปหาดูนะพี่มุกไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่น่ากลัวมากหลอนจนมาถึงทุกวันนี้ใครไม่มีชุดนักเรียนใส่ชุดเริ่มต้นได้ครับแต่ใครมีให้ใส่ชุดนักเรียนมานะคะใครอยู่เป็นคนสุดท้ายแจกเพชรนะคะแล้วก็ใครที่ได้เป็นคนช่วยหากับพี่มุกนะคะจะแจกเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อให้มาทุกคนไปแต่งตัวกันก่อนนะคะเดี๋ยวพี่มุกขอแต่งตัวก่อนนะแป๊บนึงเปลี่ยนชุดกันหน่อยแต่งเป็นชุดนักเรียนนะชุดนักเรียนคือใส่ชุดนี้ได้นะเดี๋ยวแต่งให้ดูใครมีเสื้อฮีโรอีกใส่มาได้นี่ เสื้อตัวนี้สามารถใส่ได้อุ๊ยใส่กระโปรงนี้ดีกว่าเฮ้ยแต่กระโปรงมันไม่ค่อยดูนักเรียนเลยเอาใหม่ ตัวละครชายก็ได้เหมือนกันก็แต่งชุดที่มันดูเป็นชุดนักเรียนชุดนักศึกษาได้หมดเอาที่หนูเข้าใจเลยว่ามันดูแล้วเป็นชุดนักเรียนเพราะถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้เป็นชุดนักเรียนพี่มุกเตะออกนะโอเคนะคะจะสร้างห้องแล้วนะจะมี2คนได้รางวัลนะคนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายกับคนที่ช่วยพี่มุกหานะคะเราจะไปซ่อนแอบกันที่เกาะสวรรค์ทุกคนค่ะพี่มุกอยากจะบอกว่าเราจะมาพูดกติกาเอ้าพี่มุกลืมตั้งแบบดูโออะครับอดเลยอะพี่มุกหาคนเดียวครับไม่มีคนช่วยหาไม่เป็นไรหาคนเดียวก็ได้กติกาก็คือทุกคนมีหน้าที่ในการแอบอย่างเดียวห้ามฆ่ากันเองเด็ดขาดนะคะถ้ามันเกิดการฆ่ากันขึ้นมาแปลว่ามีคนเกลียนจะไม่แจกเลยห้ามเกลียนแม้แต่น้อยหน้าที่ของทุกคนไม่มีอะไรเลยคือแอบอย่างเดียววิ่งหนีได้ห้ามใช้ไอวอลห้ามใช้ปืนห้ามใช้รถห้ามใช้ระเบิดห้ามใช้ทุกอย่างแอบอย่างเดียวนะครับแล้วก็สามารถเก็บยาไว้พันยาได้ใครอยู่เป็นคนสุดท้ายพี่มูแจกเพชรให้นะคะโอเคนะหวังว่าจะพร้อมแล้วนะคะเลขห้องกับรหัสกำลังจะมาเลขห้อง 9921771 นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนจะเข้าห้องกันเร็วขนาดไหนรหัสนะคะ 976431 ค่ะอุ้ยเร็วมากเร็วมากโอ้โหเร็วมากนี่ถือว่าเร็วมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะขนาด stream delay คนยังเข้ามาพรึบขนาดเนี้ยเร็วมากโอ้โหเต็มแล้วเรียบร้อยใครเข้าไม่ทันก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณช้าเกินไปแต่ยังอย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะว่าเราอาจจะมีการเตะคนออกนะคะมายิงตัวยังไม่โดนยังจะไปอยากยิงหัวไปหัดมาก่อนนะ เป็นไงล่ะใส่ชุดนักเรียนนะครับ นี่ได้อยู่ อุ้ยมูชอบชุดผู้ชายนี้มากเลยอะรู้ปะแต่มูไม่มีเฮ้ยตัวอยู่โอนาโมใจอยู่ ML อ่ะโหทำไมน่ารักขนาดเนี้ยครับอันนี้ชุดนักศึกษาเหรอได้อยู่ได้อยู่ชุดนักศึกษาอุ้ยอย่างงี้คนในแคนเห็นเขาไม่งงแงแย่เลยเหรอเฮ้ยเหมือนจะไม่ได้เตะใครเลยนะเนี่ยถ้ามีคนเกลียนแม้แต่คนเดียวคือไม่แจกเลยนะครับเต้าไม่เต้าอะไรนะอุ้ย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 อันนี้ไม่ใช่นะคะเตะแล้วฮะเตะแล้วฮะตาครับทุกคนเหมือนน่าจะไม่มีคนเกลียนแล้วนะคะเริ่มได้สู้ๆนะอยู่ให้ได้เป็นคนสุ ท้ายนะคะใครอยู่ได้เป็นคนสุดท้ายมาเอาเพชรไปเลย แจกเพชรคู่กับบัตรเปลี่ยนชื่อละกันตอนนี้ ห้ามเกรียนเด็ดขาดพี่มูแจกเพชรคู่กับบัตรเปลี่ยนชื่อนะ โอเคนะ ทุกคนไหนมาเต้นกันหน่อยดิมายืนตรงกลางเต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยเต้นพร้อมกันขอระเบิดฟลอร์หน่อยแล้วเฮ้ยมูขออยู่ข้างหน้าแป๊บนึงมาฮะเต้นด้วยเต้นด้วยทำไงให้มันพร้อมกันนะไม่พร้อมกันว่ะโอ้โหอดเลยอ่ะแจกเพชรด้วยได้ตัวละครใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้ใครอยากได้เพชรก็อย่าเกรียนละกันแอบให้เนียนนะคะห้ามเกรียนเด็ดขาดตอนนี้พี่หมูหาคนเดียวก็จะยากๆนิดนึงนะทุกคนระวังให้ดีนะคะเพราะว่าพี่หมูจะบอกว่านั่นแน่คิดจะทำอะไรเหรอคิดจะทำอะไรเหรออุ้ยทำไมไม่ตายวะเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่แล้วคนนี้ไม่ใช่แล้วคนนี้ไม่ตายได้ไงแปลกประหลาดมากครับเอ้ยตายแล้วขอบคุณมากครับที่ตายให้พี่หมูชิวๆอะครับตายไป2แล้วอะครับก็มาดูกันว่าจะมีคนเกลียนอีกหรือเปล่าเฮ้ยทำไมคนนี้มีคนตายอะมูไม่ได้ยิงนะนี่อ๋อไม่ใช่คนตายเห็ดใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายนะทุกคนค่ะพาพี่โมไปซื้อโดรนหน่อยครับใจสู้หรือเปล่าไปซื้อตรงไหนครับ ตู้ขายของอยู่ไหนแถวนี้ใกล้ที่สุดคือตรงไหนครับเฮ้ยนี่ไงเจอตู้แล้วไม่ต้องบอกแหละ ใครจะเป็นคนที่ซวยเอ้ยเอาว่ะ Mokuchii กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขา ตรงนี้มีคนนะครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณอยู่บนหลังคาน่ะเพื่อความชัวร์ เฮ้ยเห็นนะแอบย่องอะไรอยู่ตรงนั้นเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแอบเก่งมากเลยอ่ะอุ้ยตรงนู้นคนเยอะมากเราจะทิ้งคนนี้เพื่อไปตรงนู้นดีไหมคนนี้ไปไหนแล้ววะอุ้ยแอบเก่งมากเลยหายไปแล้วถือเป็นโชคดีของเจ้าฉันจะไปตามทางของฉันต่อไปจะบอกให้นะว่าอยู่บนหลังคาลงมาก็ระวังตายกันด้วยนะคะโอ้โหอยู่บนหลังคากันแน่ๆลงมาไม่ตายเหรออยู่บนหลังคาทำไงดีวะทุกคนแป๊บหนึ่งมูหาวิธีก่อนนั่นแน่มีคนตายนะครับบอกเลยว่าคุณไม่รอดแน่ผมได้ทำการราดน้ำมันไว้ที่โรงงานแล้วคุณมีแต่จะตายกับจะตายพวกคุณทั้งหลายทั้งแหล่ถึงพวกคุณจะโดดลงมาพวกคุณก็จะไม่รอดเพราะว่าพวกคุณมีชีวิตที่แสนสั้นไหนเรามาเช็คกันดีกว่าว่าบนโรงงานนั้นยังมีคนอยู่บนนั้นหรือเปล่าเอ้ยยังมีเยอะอยู่ จะทำการเผาโรงงานต่อนะครับมันลงจากเคนเหลืองได้ตรงไหนคะมันลงจากตรงนี้ได้หรอมันลงจากตรงนี้ใช่ไหมว้ายว้ายมึงจะตายเองไม่ใช่อะไรโอเคครับลงไม่ได้แล้วนะมีตรงไหนอีกเคนเหลืองตรงนี้ไม่มีแล้วนะฝั่งนู้นมีปะถ้าคนฉลาดแค่นี้ก็ไม่ตายหรอเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยไม่แน่นะผมปิดทางเข้าออกแล้วครับมุกก็กลัวมุกตายเองชะมัดเลยทุกคนเราจะมารอดูความฉิบหายของโรงงานนี้ไหนดูซิว่าคนยังอยู่กันเยอะหรือเปล่าเอ้ยยังอยู่กันเยอะอยู่ พวกคุณหาทางหนีไม่ได้แล้วผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะมาทางไหนคุณก็จะโดนระเบิ รอดูว่าจะมีใครตายหรือเปล่าขอโทษครับที่โง่มันมีคนพิมพ์มาว่าถ้าฉลาดแค่นี้ไม่ตายหรอกมีคนเขาพิมพ์มานะพี่มุกไม่ได้พูดเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วกับระเบิดกำลังจะระเบิดเฮ้ยมีคนโดนกับดักพี่มุกครับผมกับระเบิดกำลังทำงานค่ะพี่มุกเชื่อว่าการที่เราทำแบบนี้มันคุ้มค่าแก่เวลาที่เสียไปมันมีคนอยู่บนนี้เยอะมากจริงๆอยู่ปะน่ะเห็นปะ2 4 5 6 6 คนนะไม่ต่ำกว่า6คนนะครับอยู่ตรงนี้รอดูความฉิบหายมารอดูกันว่าจะมีคนรอดจากตรงนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะมีนะน่าจะมีน่าจะมีเฮ้ยมีคนขับรถมาดูด้วยอ่ะผมเห็นนะว่าคุณขับรถมาดูอ่ะเอ้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีแล้วหนีไม่รอดหรอกหนีไม่รอดหรอกอุ้ยอุ้ย เฮ้ยหนีรอดว่ะทุกคน มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะถึงจะไม่เสียชีวิตจากการโดนระเบิดพี่มุกแต่ก็เชื่อว่าเฮ้ยตรงนี้มีคนเหรอเฮ้ยมีคนตั้งไอวอลอ่ะทุกคนมีคนเกียร์แล้วอ่ะเฮ้ยน้องพราว มีคนเกียร์แล้วอ่ะโดยการตั้งไอวอลอ่ะมุกว่ามุกโดนล่อมาตายเองปะเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วเริ่มมีคนตายเกิดขึ้น <laughs> รู้เลยว่ามีใครบ้างลงมาดิลงมาดิผมได้ก่อการร้ายไว้แล้วถ้าคุณกระโดดออกมาคุณก็ตายอยู่ดีสู้คุณมาโดนกับดักระเบิดพี่มุกดีกว่าไหมดีกว่าเห็นลงมาโดนกับดักพี่มุกด่วนๆอุ้ยมีคนเปิดโดรนเต็มไปหมดเลยอะช่วยพี่มุกเหรอ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ เอ้ยคิดว่าพี่มุกไม่เห็นเหรอคะน้องวิวเฮ้ยมันไม่มีคนเหลือแล้วเหรออุ้ยอุ้ยเกมค่ะอุ้ยอ้าวเวรกรรมแล้วแต่ประเด็นคือมุกจะกลับไปได้ปะเนี่ยขำพี่มุกวางระเบิดตอนแรกตกใจว่ามันมีน้ำมันด้วยเหรอนั่นแหละเป็นการวางเพลิงนะคะเฮ้ยกลับเข้าได้อยู่โอ้อดดูความชิบหายเลยความชิบหายของโรงงานมาแล้วทุกคนโอ้อดเลยอะโรงงานเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วทำไมมุกเดินมาไกลขนาดเนี้ยเหลือ26คนแล้วครับโรงงานน่าจะไม่มีคนแล้วปะเห็นนะเห็นนะแอบมาดูแอบโผล่หัวมาดูอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบโผล่หัวอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้าง เรียบร้อยครับอดเงินเลยไปอย่างไรดีครับผมจะทำการวางเพลิงอีกหนึ่งพวกคุณจะไม่สามารถเข้าวงได้พวกคุณจะตายไปกับการเข้าวงไม่ได้พวกคุณรู้ตัวหรือเปล่าพวกคุณวิ่งกันเต็มไปหมดเลยเป็นแมลงวันวงมันอยู่ยังไงวะนี่วงมันจะอยู่อย่างไรเฮ้ยวงตรงนี้ด้วยเอาแล้วเอาแล้วครับวงอยู่ตรงนี้ด้วยครับเสร็จพี่มุกแล้วครับเฮ้ยทำไมเกมค้างอ่ะเฮ้ยเกมค้างว่ะทุกคนเฮ้ยมีคนตายเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยเสเบียนหรอ เฮ้ยทุกคนเกมมันค้างอ่ะทุกคนเห็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีระเบิดเกิดขึ้นเต็มเลย ต้องเฮ้ยมันไม่มีคนตายแล้วทุกคนมันงงอ่ะ ดูดิพี่มุกยิงใครก็ไม่ตายแล้วอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ดูดิยิงใครก็ไม่ตายแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ยไม่หนุกเลยอ่ะเกมเป็นแบบเนี้ยงงมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วยิงใครก็ไม่ตายเนี่ย เดี๋ยวนะ คนที่เข้าไปอยู่ในนู้นได้นะครับ คุณก็จะไม่รอดเหมือนกันครับ เพราะผมมีระเบิด เพราะผมมีระเบิด อู้อู้อู้ มูตายด้วยระเบิดตัวเองจบเลย ไอ้บ้าเอ้ย มาดูกันว่าใครจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะคะ โอ้ยเสียใจว่ากำลังสนุกเลย เมื่อกี้มันเกิดอะไรไม่รู้มุกยิงคนอื่นไม่ตายเลยอะงงเหมือนกันน่ามีการท้าระเบิด แบบว่าไม่ตายหรอไม่ตายหรอเออระเบิดระเบิดไปดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่โอ้โหใช้ ice wall กันใหญ่เลยอะบอกว่าห้ามใช้ ice wall เอใช้ ice wall โอ้ย มาโก้โยนระเบิดใหญ่เลยอย่างสะใจนะคะ
มารีราชา
โอ้โห น้องมาโก้หนูชนะเฉยเลย หนูสร้างตัวแบบ ID สำรองอะมาเข้า clan พี่มุกก็ได้นะน่าเลยอะกำลังสนุกเลย
เลตี้ส่งดาว 20 ล้าน
กินลั่นบ้านเลยระยะประชิดมากอุตส่าห์หลบมาทางเกม